ในคลิปนี้แก้วจะสอนฐานใหม่ ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าบ้าน 14 แก้วมีชม 5 สูตร สูตรที่ 1 ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าสแมชเจอบ้านนี้แล้วนะครับ บ้านที่เราจะโจมตีกัน การเข้านะครับจะเข้ายังไง เราจะต้องหาด้านที่จะเข้าก่อนครับ อาจจะดูโซนที่มีฐานคุ้มค่านะครับ อาจจะเป็นด้านที่มี King Queen ครับ ด้านที่มีฐาน clan ด้านที่มีเครื่องยิงหินครับ ด้านที่มี Inferno ก็เลือกเอานะครับ แก้วมองว่าบริเวณด้านขวาครับน่าสนใจ เพราะด้านขวาเนี่ยจะมีทางฝั่งของ Queen เจนครับ แล้วก็น่าสนใจดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะเข้านะครับ เราอาจจะใช้เครื่องยิงลูกไฟไม่ได้นะครับ ฉะนั้นแก้วต้องเปลี่ยนมาใช้ด้านซ้ายนะครับ เพราะด้านซ้ายนะครับเราสามารถที่จะปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปได้นะครับ แก้วปล่อยธนูลงไปก่อน แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับ ที่ กระต๊อบช่างก่อสร้างนะครับพอมันสามารถที่จะโจมตีเครื่องยิงลูกไฟได้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยเครื่องยิงลูกไฟนะครับลงไปด้านซ้าย จากนั้นนะครับให้ผู้ชมไปอีกด้านหนึ่งครับ เราจะปล่อยปูเดนลงไปนะครับ แก้วปล่อยปูเดนบอลลูน แล้วก็นางฟ้าลงไปนะครับ เพื่อที่จะโจมตี ตอนนี้เราก็จะมี2ส่วนนะครับที่จะต้องคอยดู ด้านซ้ายจะเป็นเครื่องยิงลูกไฟนะครับ ก็อาจจะปล่อยมันไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอยเข้าไปดูก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เราอยู่ด้านขวานะครับ เรามี ปูเด่นครับ สามารถที่จะโจมตีไปได้สักประมาณนี้นะครับ เราอาจจะทำการใช้ทหารครับลงไปเพิ่มได้ แก้วปล่อยยาบ้าไปที่ปูเด่นครับ แล้วก็แก้วจะใช้ทางฝั่งของ โกแข็งนะครับลงไปทางด้าน ซ้ายนะครับ แล้วก็ปล่อยแม่มดลงไป ปล่อยคิงลงไปนะครับ แก้วปล่อยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าลงไปด้านขวานะครับ แล้วก็ใช้ ควีลงไปนะครับ ปล่อยบอลลูนลงไปเลย เพื่อที่จะเช็คลูกโป่งสีดำนั่นเอง แล้วก็จะเข้าไปนะครับ เครื่องยิงลูกไฟก็จะเข้าไปเหมือนกันนะ ถ้าเราจะเข้าไปนะครับ เราใช้ยาบ้าลงไป1ขวดเลย และใช้กระโดดครับลงไปด้านใน1ขวด ก็จะเข้าไปด้านในนะครับ เราจะแช่ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้คัมภีร์ตะก็ได้เลย แก้วรอให้โจมตีบ้านก่อนเนาะ ก็จะเข้าไปครับ แล้วก็จะโจมตีบ้าน โอเค จังหวะนี้นะครับ แก้วสามารถที่จะทำการใช้ skill คัมภีร์ตะปูเด่นได้เลย แล้วก็ใช้หมายเลขทูดานครับลงไป จากนั้นครับเราจะปล่อยกระโดดลงไปด้านขวา เพื่อที่จะเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปล่อยยาแช่ไปด้านขวาได้ แก้วแช่ไปนะครับ โดนเจโดนอะไรด้วย แก้วใช้เจนะครับลงไปด้านขวา เพื่อที่จะขึ้นไปด้านบน แล้วก็ด้านบนครับ เราสามารถที่จะแช่ไปได้ แต่แก้วรอให้หมูป่าออกมาจากเครื่องยิงลูกไฟก่อนนะ แก้วจะแช่ไปที่ควีนและอินฟโนนั่นเอง โอเค จังหวะนี้ครับแก้วคิดว่าแก้วควรที่จะแช่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ายักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับขึ้นไป และอาจจะไม่ส่งผลดีนั่นเอง เครื่องยิงลูกไฟนะครับจะพังลงไป และจะปล่อยหมูป่าออกมานะครับ แก้วก็จะทำการใช้ยาแช่ไปที่อินฟโนเอ็กโบเลย แล้วก็ใช้ skill ชิ่งของเจนะครับชิ่งไป เราสามารถที่จะโจมตีได้อย่างดีเลย ก็จะประมาณนี้เลยนะครับกับสูตรยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าสแมชนั่นเอง ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ดีนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันต่ออีก4สูตรเลยนะครับ วันนี้มาแบบจุกๆนะครับ มาแบบจัดเต็มเลย ก็ฝากคุณผู้ชมรับชมกันด้วยเนาะ ควีนอยู่ด้านขวาครับก็จะเข้าไปแล้วก็ใช้ skill หายตัวเลยควีนเนี่ยเลือดยังเต็มอยู่เลยนะครับมียูนิคอร์นก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่โกงเลยครับโอเคเราจะเข้าไปครับแล้วก็ได้3ดาว 100% เต็ม สูตรที่ 2 ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าและแม่มดกับน้ำยาสายฟ้า เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่แก้วจะตีชมกันครับการเข้านะครับเราจะเข้ายังไงเราจะใช้สายฟ้าและแผ่นไหวนะครับไปโจมตีป้อมที่เป็นเครื่องยิงหินครับก็เพราะว่าเราจะใช้แม่มดด้วยนั่นเองซึ่งถ้าเครื่องยิงหินเนี่ยมันอยู่ด้านบน1อันด้านล่าง1อันครับแก้วแนะนำว่าเราเข้าด้านบนดีกว่าครับเราจะได้ป้อมเครื่องยิงหินพ่อมดเอ็กโบอิฟโรนครับไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วนะครับฉะนั้นเราปล่อยแผ่นไหวลงไปนะครับแล้วก็ปล่อยสายฟ้าลงไปเลย ก็จะพังโซนนี้ไปได้นะครับจากนั้นเราจะเข้านะครับแก้วมองว่าเราสามารถที่จะเข้าจากด้านล่างซ้ายเข้าไปได้เนาะแก้วจะปล่อยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับลงไปเป็นหน้ากระดานเลยนะครับแล้วก็ใช้แม่มดลงไปปล่อยเครื่องยิงเดือล็อกลงไปนะครับปล่อยคิงควีน บอเดนลงไปนะครับแล้วก็จะใช้ยาบ้าเมื่อไหร่ดีแก้วมองว่าเรารอก่อนเนาะก็จะเข้าไปกันครับซึ่งยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าถูกยิงมานะครับเราแช่ไปหนึ่งทีเลยนะครับที่อินฟโนแล้วก็จะเข้าไปนะครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้มาริทูดานครับจะเข้าไปแล้วก็จะใช้ skill คาพิมุตะเมื่อไรดี คือปู่เดนไม่เข้าไปเนาะแก้วก็เลยใช้คาพิมุตะไม่ได้นะครับแก้วปล่อยยาบ้าให้กับเยติเลยนะครับแล้วก็ใช้เจลงไปด้านขวาครับใช้กระโดดลงไปด้านบน ก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคเราใช้ skill คาพิมุตะปูเดนเพื่อที่จะใช้มันคุ้มค่านะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ skill ชิงของเจได้แต่เจของแก้วนะครับอยู่ด้านขวากำลังจะเข้าไปครับแล้วก็เจอกับป้อมพูนั่นเองแก้วใช้ skill ชิงไปเลยนะครับก็จะทำให้ป้อมปืนใหญ่ครับป้อมธนูพังลงไปและด้านบนครับก็จะมีเป็นป้อมพ่อมดครับแล้วก็ป้อม mortar ครับเราก็สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้ครับก็จะง่ายๆเลยนะครับแต่บ้านนี้ก็เป็นบ้าน14ที่ยังไม่หมดเท่าไหร่นะแต่เขาขึ้นบ้าน15แล้วนะครับกำลังอัปเกรดเป็นบ้าน15นะครับก็หลายท่านก็รีบขึ้นบ้านเนาะเพื่อที่จะไปเล่นบ้าน15นะครับมีของใหม่เยอะเลย สูตรที่ 3 ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าค้างคาว มาชมบ้านหลังนี้ดีกว่านะครับโดยการเข้านะครับเราจะต้องโจมตีบ้านที่ ไม่โหดครับแล้วก็อาจจะเลือกบ้านที่เป็นเสาลาวาเส้นเดียวนะครับเพราะว่าเราจะตีบ้านนี้นะครับด้วยค้างคาวเราจะต้องโจมตีบ้านให้พังลงไปโจมตีป้อมอิฟโร5เส้นครับป้อมพ่อมดป้อมเครื่องยิงหินป้อมอินทรีครับฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับแก้วจะเข้าแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านล่างเข้าไปเนาะโดยแก้วจะใช้ปู่เด่นครับลงไป แก้วปล่อยปูเดนครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะเป็นปูเดนบล็อกครับปูเดนบล็อกเนี่ยใช้ได้บ่อยนะครับบ้าน14 15นะ แล้วก็จะเข้าไปด้านขวาครับโดยด้านซ้ายครับเราจะปล่อยคิงแล้วปล่อยแม่มดไปนะครับโดยเราจะปล่อยเจนครับเข้าไปที่ป้อมพ่อมดเลยเพื่อที่จะโจมตีป้อมพ่อมดครับเพราะมันโจมตีแบบกระจายและค้างคาวของเราจะไม่ชอบนั่นเองแล้วก็ปล่อยเจสไปเลยนะครับโอเค เราชิ่งไป ก็จะโจมตีได้นิดหน่อยเนาะจากนั้นนะครับพอด้านขวาครับตัดทางได้ค่อนข้างดีแล้วนะครับแล้วปล่อยยาบ้าให้ปูเดนก่อนเลยแล้วก็จะใช้ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าลงไปนะครับแล้วก็ใช้ซุปเปอร์ระเบิดลงไป1ตัวปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกครับปล่อยควีนลงไปเอาแก้วลืมดึงปูเดนมานะครับก็จะเข้าไป แล้วก็เราจะทำการใช้ยาแช่ไปที่อินฟโนเลยนะครับแล้วก็จะเข้าไป โอเคทางเราจะเข้าไปนะครับปูเดนจะเข้าไปช่วยแล้วแช่ไปที่อินฟโนเลยแล้วก็จะโจมตีไปนะครับโดยเราสามารถที่จะใช้คัมภีร์ตะได้เลยนะครับเมื่อปูเดนเข้าไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้กับทางฝั่งของยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าได้นั่นเองด้านในครับเราสามารถที่จะปล่อยกระโดดลงไปได้ถ้าแค่ออกมานะครับเราสามารถที่จะใช้ยาแช่ไปที่บ้านได้นะครับแต่ว่าบ้านอัปเกรดอยู่เนาะก็จะไม่ระเบิดตุ้มครับทำให้เราสามารถที่จะเข้าไปได้ แต่ว่าบ้านนี้ครับไม่ใช่บ้านที่โหดแต่อย่างใดนะครับแก้วเลยสามารถที่จะปล่อยค้างคาวนะครับลงไปได้ที่ป้อมเครื่องหินเลยนะครับแล้วก็จะแช่ไปที่ป้อมปูเดนเลยก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือแก้วอยู่บ้าน14นะครับแล้วแก้วก็อยู่ถ้วยประมาณ 4,900 ถ้วยนะครับบอกตรงเลยนะครับว่าแก้วกดไปเนี่ยไม่ค่อยเจอบ้าน14 ตันเลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นบ้าน15 ที่เพิ่งขึ้นบ้านครับแล้วก็บ้าน14 ที่รีบขึ้นบ้านเพื่อที่จะไปบ้าน15นะครับคนน่ะส่วนมากจะเจอแบบนี้เนาะแก้วก็พยายามที่จะหาบ้านตันๆครับตีชมกันแต่ว่าไม่เจอเนาะยังไงคุณผู้ชมก็ดูเป็นแนวทางละกัน สูตรที่ 4 ซูเปอร์พ่อมดล่องหนไททันสายฟ้า สำหรับสูตรนี้นะครับเราจะต้องหาตำแหน่งที่จะปล่อยทหารให้คุ้มที่สุดเลยนะครับโดยแก้วมองว่าบริเวณด้านบนครับที่ป้อมอินทรีก็คุ้มนะครับแล้วก็สูตรนี้เราอาจจะต้องระวังบ้านครับตอนมาระเบิดแต่ว่าบ้านนี้อัปเกรดอยู่เนาะแก้วมองว่าด้านซ้ายนะครับก็คุ้มนะครับฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านซ้ายนะครับโดยแก้วจะใช้ซุปเปอร์เบิร์ดลงไปก่อน1ตัวและแก้วปล่อยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าลงไปนะครับหมดเลย แล้วปล่อยคิงควีน บอร์เดนเป็นภาคพื้นดินลงไปนะครับแล้วก็ใช้บอลลูนลงไปนะครับปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปก็จะเข้าไปกันครับแล้วก็จังหวะนี้แก้วจะใช้ skill คัมภีร์ประตักปูเดน แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะทำการใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปที่ฐานออกมาครับปล่อยยาบ้าแล้วก็จะล่องหนลงไปครับจังหวะนี้เลย แล้วก็จะล่องหนลงไปเพิ่มนะครับเพื่อที่จะให้ซุปเปอร์พมดครับโจมตีได้ดีเลย แล้วก็จะพังลงไปนะครับเราจะล่องหนลงไปโอเคหมดแล้วนะครับเราใช้ไม่ได้แล้วก็จะเข้าไปด้านบนกันครับโดยแก้วปล่อยเจ๊ไปช่วยด้านบน แก้วเอากระโดดมา2ขวดเลยนะครับไม่รู้ทำไมเอามาเยอะจัง คุณผู้ชมอาจจะเปลี่ยนเป็นยาบ้าก็ได้เนาะแก้วใช้ยาบ้าลงไปนะครับแล้วก็แช่ไปที่ King Inferno X Bone ครับเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยจากนั้นนะครับฐานจะเข้าไปด้านในกันก็ว่าใช้มาริทูราได้เลยนะครับจะได้ กระแทกเข้าไปนะครับแล้วก็โจมตีได้เป็นอย่างดีกระโดดคนนี้เราเอามาด้านขวานะครับเพื่อที่จะลงไปแล้วก็คิงจะเข้าไปที่ Inferno ครับถือว่าเยี่ยมเลยและนี่ก็เป็นสูตรวิสาททางฝั่งของ ซุปเปอร์พ่อมดล่องหนครับแล้วก็มีไททันสายฟ้านะครับที่เราได้นำมาเล่นกันก็จะเป็นสูตรง่ายๆนะครับที่แก้วนำมาฝากกันยิงท่านผู้ชมขอฐาน clan ได้นะครับจะเป็นอะไรที่สนุกมากๆเลยยังไงก็หา clan ดีๆอยู่นะครับเราช่วยเขาส่งเรารับมานะครับเราก็ช่วยส่งไปจะเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลยและตอนนี้เราก็น่าจะได้3ดาวนะครับเหลืออาวุธไหมอาวุธเนี่ยไม่เหลือแล้วนะครับเพราะว่าเจโจมตีสิ่งก่อสร้างแล้วนะครับก็จะแสดงว่าอาวุธเนี่ยพังลงไปหมดแล้วและเจจะไปด้านบนครับซึ่งด้านบนจะมีทางฝั่งของที่เก็บทองคำนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีใครโจมตีอยู่นะครับตะกี้ ไททันนะครับสามารถที่จะช็อตเข้าไปได้โอเคเหลือ2อันนะครับที่เป็นด้านบนไททันสายฟ้านะครับจะเข้าไปแกชอบเรียกว่าไททันสายฟ้านะครับมันคือไททันไฟฟ้านะครับที่อยู่ด้านบนแล้วก็จะเหลือด้านซ้ายนะครับโอ้โหเหลือเยอะจริงนะครับกว่าจะเก็บไปได้นะครับจึงดีที่ทันเวลา สูตรที่ 5 โคนซุปเปอร์พนูและยักษ์ใหญ่ไฟฟ้า เจอบ้านนี้แล้วนะครับบ้านที่เราจะโจมตีกันครับโดยเราจะเข้าไปนะครับเราจะปล่อยเรือเหาะรบเข้าไปนะครับซึ่งเราจะเข้าเนี่ยเราจะต้องเข้าพร้อมกับทางฝั่งของยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับโดยเราจะต้องหาทำเลที่จะเข้านะครับซึ่งแก้วมองว่าบริเวณป้อมปราสาทแคนเนี่ยได้ดีเลยนะครับเราจะเข้าไปได้โซนนี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือด้านบนครับเราจะได้ Inferno แต่ว่า Inferno 5 เส้นครับมันโจมตีไม่แรงครับ King Queen สามารถที่จะรับมือได้ครับฉะนั้นแก้วจะเข้าด้านล่างเลย แก้วก็จะปล่อยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าครับลงไป แล้วก็ปล่อย King Queen Warden ลงไปครับอ้าวแก้วปล่อย Warden ลงไปเป็น ภาค <laughs> อากาศครับเราเข้าไปกันเนาะปล่อย King ลงไปนะครับแล้วก็ใช้ skill ข้างพิมพ์ต่าง Warden เลยโอเคเราจะเข้าไปนะครับเราก็จะทำการเทฐานออกมานะครับแล้วก็จะใช้น้ำยาโคลงไปนะครับปล่อยยาบ้า ล่องหน แล้วก็จะโคลงไปนะครับโอเคแล้วก็ล่องหนลงไปเพิ่ม ก็จะโจมตีได้นะครับโดยเราจะเข้าไปที่บ้านครับบ้านก็จะพังลงไปนั่นเองแล้วป้อม เครื่องยิงหินก็พังลงไปแล้วนะครับเราปล่อยเจลงไปด้านซ้าย แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปที่ซุปเปอร์พนูเลยก็จะยิงไปด้านบนเนาะแก้วควรจะปล่อยเข้าไปที่สูงขึ้นหน่อยนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาครับเราก็โจมตีได้ครับโดยเจ๊เข้าไปครับเราสามารถที่จะใช้ยาแช่ไปที่ป้อม Inferno แล้วก็ป้อมอินซีได้นะครับถือว่าเยี่ยมเลยแล้วก็จะใช้ skill ชิ่งไป เพราะเจ๊ใกล้จะตายแล้วนั่นเองโอเค queen เข้าไปนะครับสามารถที่จะไปด้านในได้ด้านในนะครับมี king มี queen ครับมี Inferno ที่เฝ้าคอยเราอยู่นะครับเราสามารถที่จะใช้มาริคูดาได้เลยครับก็จะซัดเข้าไปแล้วก็ king ตายลงไปนะครับตอนนี้เรากำลังโจมตีกำแพงครับด้วย queen แล้วก็ยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับเข้าไปแล้วก็จะมีคิว แล้วก็จะมี queen อยู่ด้านบนครับซึ่ง queen ตายลงไปแก้วว่าเราน่าจะได้3ดาวนะครับโดยก็จะประมาณนี้เลยนะครับคือแก้วก็พยายามหากดหาบ้านที่เป็นบ้าน14โหดๆครับกดหาไม่เจอเลยนะครับส่วนใหญ่ก็กำลังจะขึ้นบ้าน15กันทั้งนั้นเลยมีแต่ทุกท่านนะครับกำลังจะหนีแก้วไปนะครับบ้านนี้แก้วก็จะอยู่บ้าน14ตลอดไปนะครับก็ ตอนนี้เนี่ยอยู่บ้าน14นะครับแต่ว่า บ้าน15นะครับก็จะมี ID นั้นแล้วนะครับฉะนั้นครับเราก็จะไม่มีปัญหานะครับเราสามารถที่จะเล่นบ้าน14ได้ยาวๆเลยท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามารับชมและอยู่บ้าน14นะครับเดี๋ยวแก้วจะทำคลิปบ้าน14แทรกมานะครับอย่างน้อยก็เดือนละครั้งสองครั้งเนาะท่านผู้ชมนะครับได้อัปเดตครับว่ามีสูตรอะไรใหม่มีสูตรอะไรน่าเล่นครับก็สามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้และตอนนี้ครับเราเหลือ queen ไปด้านบนครับซึ่งป้อมที่โจมตีได้ครับเป็นป้อมปืนใหญ่คู่และป้อมเทสลาครับแต่ว่ามันไม่กลัวนะมันไม่โหดเท่าไหร่นะแล้วก็ด้านขวาครับเหลือเป็นป้อมพ่อมดเราอาจจะไม่ทันเวลานะครับเพราะ queen จะต้องยิงกำแพงเข้าไปนะครับแล้วก็จะลงไปด้านล่าง โอเคตอนนี้เราก็จะไม่ทันเวลาเนาะแก้วควรจะแก้ไหม โอเคแก้วเอาแล้วกันเนาะขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้3ดาวนะครับแต่ว่ามันเป็นสูตรที่ใช้ได้ดีจริงนะครับถ้าลงไวกว่านี้เราก็จะได้3ดาวนะครับนี่แก้วมีการ เล่นคำนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับเราได้มา2ดาว 99% ก็ไม่ได้3ดาวนะครับและนี่ก็เป็น5สูตรตีบ้าน14ด้วยยักษ์ใหญ่ไฟฟ้าชมชอบหรือไม่สามารถที่จะคอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะครับหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมนะครับ ยังไม่ดูคลิปนี้กดเข้าไปรับชมได้เลย
Back down our rest till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.